สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเก็บปลาเก็บปลากันต่อนะครับ มาใส่เบ็ดไว้เมื่อคืน นี่นะครับ เบ็ดตั้งน่าจะ เงียบ แต่เมื่อวานใส่ปุ๊บก็เหมือนกินปั๊บเลยนะครับเมื่อวานที่ได้ ได้ไปตัวหนึ่งเมื่อวานใส่ปุ๊บกินปั๊บเลย ส่วนมากจะเป็นปลากดนะครับ เป็นปลากดอยู่ในคลองนี่เยอะ นี่นะครับโอ้โหอันนี้ปลาติดอยู่ โอ้โห อันนี้ปลาติดอันนี้ปลาติด ตัวนี้ปลาดึงอยู่ นี่ เป็นปลากดนะครับ นี่นะครับปลากด นี่นะครับหนึ่งตัวมันอาจจะตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับประมาณสองนิ้วนะครับประมาณสองนิ้ว โอ้ยยุง ยุงก็บอกว่ายุงเยอะจริงๆไป เนี่ยผมว่าปลาปลาเยอะ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวเดียวหรือเปล่านะครับโอ้โห เหมือน เหมือนมันไม่มีตัวใหญ่ ผมคิดว่านะ ประมาณว่าเหมือนปลาตอดกินเหยื่อหมด นี่แต่ก็ดูนะครับเนี่ยปลามันฮุบ มันประมาณว่านี่เห็นไหม เห็นไหมครับ เหมือนแบบ มันเป็นปลาตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กเหมือนที่ผม ที่ผมได้ได้เมื่อกี้ มาเดี๋ยวมาดูมุ้งกันนะครับโอ้โหเบ็ดได้ตัวเดียวเองผมทำมาประมาณสิบกว่าหลังนะครับ เหมือนได้ไอ้กดตัวเดียว โอ้โห มีปลาไหลอีกแล้ว แต่ปูเนี่ย ดู นะครับคราวนี้นะครับกินแต่ปู นะครับ โอ้โหปูเต็มเลยไป นี่นะครับเบ็ดโอ้โหเอาขึ้นมานี่ผมทำไว้แค่สิบกว่าหลังเองนะครับ เหมือนน้ำมันใสนะครับน้ำมันใสกว่าเดิม เหมือนปลา ผมก็ไม่แน่ใจว่าปลาตัวใหญ่ๆมันมีหรือเปล่า แต่ไอตัว พวก ตัวเล็กๆเนี่ยเยอะนะครับตัวเล็กๆนี่เยอะมากเลย ก็ที่เบ็ดนี่ได้มาแค่ตัวเดียวเองนะครับที่ผมเอาทีแรกนะครับได้ตัวเดียวเป็นไอ้ปลากด นะครับ แล้วก็มุ้งนะครับมุ้งนี่เพิ่งจะเอาขึ้นมาหลังแรกนะครับ ดูปูนะครับโอ้โห <laughs> นี่ครับมีแต่ปูนะครับกินปูกันแบบอร่อยเลยนะครับ เต็มนะครับนี่นะครับริมคลองเดี๋ยวผมก็จะเอาลงไว้อีกนะครับ คือ มันมีให้กินนะครับเราก็ดักไว้เรื่อยๆนะครับก็พอได้กินได้นะครับผม นี่นะครับอีกสองหลังนะครับมุ้งอีกสองหลังผมอยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่า ผมคิดเนี่ยคือ มันจะต้องมีปูให้เต็มหมด นะ ใบ โอ้โหทำไมดูอันนี้โล่งเลย ได้ปูตัวเดียวโอ้โห ได้ปูสอง <laughs> มีปลา ปลาสองตัว ได้ไม่ค่อยเยอะ แล้วอันนี้ เหมือนจะเงียบ โอ้โหโอ้โหปลา โอ้โหนี่ปลาเยอะหน่อย อันนี้พอได้นะครับ นี่ โอ้โห มีไอ้กดไอ้แหยงปลาเก็ดนะครับนี่ อันนี้พอได้นะครับอันนี้พอได้ นะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราดูผลงานผลงานรวมกันเลยนะครับผลงานรวมนะครับก็จะมีที่ผมดักไว้มันมีมุ้งอยู่แล้วนะครับมุ้งเนี่ยผมดัก ทิ้งไว้ที่นี่อยู่แล้วมีมุ้งทั้งหมดสามหลัง สามหลังไอ้หลัง สามหลังเนี่ยพวกนี้มันก็จะได้ปูปูค่อนข้างที่ว่าจะเยอะแล้วก็มีปลานิดหน่อยนะครับส่วนเบ็ดนะครับ เบ็ดที่ผมเอามานะครับที่ผมมาทำ ดักไว้ก็คือ ได้แค่ ปลาตัวเดียวนะครับ ถ้า ดูนะครับก็จะเป็นไอตัวไอกดตัวใหญ่สุดนะครับคือตัวนี้นะครับนี่ ใหญ่สุดเลย คือได้แค่ตัวเดียวนะครับเหมือน ประมาณ ปลามันไอ้นี่ ผมว่าปลามันกินเบ็ดหมด ถ้าจริงๆเนี่ยคือเหมือนปักแล้วก็มาดูเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามันก็พอ น่าจะติดอยู่นะครับ แล้วมีปลาไหลมีปลากดมีกุ้ง มีปลาเล็กปลาน้อยแต่ส่วนมากจะเป็นปูนะครับปูค่อนข้างที่ว่าจะเยอะนะครับนี่ ผลงานรวมวันนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โห นี่นะครับหลัง หลังน้ำลดนะครับหลังน้ำลดลงนะครับที่น้ำท่วมหนักนะครับ ก็ยังมีปลากินอยู่มีปลามีปูนะครับโอ้โห หากินได้เรื่อยๆนะครับก็หาอยู่หากินนะครับตาม ตามบ้านๆนะครับผมอันนี้ก็อยู่ข้างบ้านเลยนะครับไม่ได้ไกลมากนะครับ ก็ประมาณสัก ร้อยเมตรนะครับเดินมาสักร้อยเมตรได้นะครับประมาณนี้ นี่ก็มีแหล่งน้ำธรรมชาติคลองกุ้งหอยปูปลาให้เต็มนะครับ ให้เรากินนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ